บอกอะไรให้นะคะ คุณไม่มีทางรบชนะในศึกครั้งนี้แน่นอนค่ะ การรบที่จะต่อต้านพระองค์ท่านและสถาบันค่ะ คุณไม่มีทางทำได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราค่ะ ท่านเป็นสุภาพบุรุษ และท่านให้เกียรติคนค่ะ ท่านไม่ได้รบค่ะ แต่ท่านรัก พวกเราเลยรักท่านค่ะ ประเด็นที่สำคัญเลยนะคะ พระมหากษัตริย์ของเราไม่เคยชนะรบ หรือว่าชนะใจประชาชน ด้วยการใช้ไมโครโฟนทำงาน หรือด้วยการดูถูกใคร ขุดคุ้ยประวัติใครมาประจานค่ะ มันเป็นวิธีการของคนอ่อนๆเขาทำกันค่ะ มันไม่ใช่วิธีการของผู้นำค่ะ และเราจะไม่ตามผู้นำแบบนั้นค่ะ ที่ทำตัวไม่เป็นสุภาพบุรุษ เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าการโจมตีของคุณ การจาบจ้วงของคุณนะคะ จะมาสั่นคลอนสิ่งที่พระมหากษัตริย์เสียสละชีวิตเพื่อดูแลเรามาหลายร้อยปีได้ค่ะ